สวัสดีครับ ขออนุญาตส่งเพลงเข้าร่วมสนุกในกิจกรรมของกลุ่มนะครับ ชื่อเพลงว่าเย็บจักร อั๊วเป็นคนจีนที่มาหากินอยู่ในเมืองไทย อั๊วมีเมียรับใช้ไล ลูกสาวเลยกังสองคง อีสวยทั้งคู่ อีหนูหน้ายง ยังไม่มีผัวสักคง หนุ่มๆติดแจ ลูกสาวคงโต สวยโก้ใครๆก็รัก อั๊วหัดให้มันเรียนเย็บจักร อยากให้มันเย็บเก่งเหมือนแม่ ลูกอั๊วนั่งเจ๋ง เย็บเก่งลูกค้าติดแจ อยากให้มันเย็บเก่งเหมือนแม่ อั๊วจึงไล่หัดเย็บให้มัง ลูกสาวคงเล็ก อั๊วยังให้เย็บไม้ไล่ เพราะตัวมังยังไม่ใหญ่ อั๊วก็หนักใจเหมือนกัน อีที่จากไม่ไหว ก็เลยไม่หัดเย็บให้มัน ไว้รออีกหน่อยเถอะนั่ง อั๊วจะหัดให้มันเย็บซิกแซก เย็บเก่งเย็บแน่ต้องยกให้แม่ของมัง เมียอั๊วเย็บไล่ทั้งวัน แม่มังเย็บสะบั้งหังแหลก เย็บซ้ายเย็บขวาเย็บหลังเย็บหน้าเย็บท่าซิกแซก เมียอั๊วเย็บท่าแปลกๆ อีเย็บแหลกเย็บไล่ทั้งคืน